เครื่องแบบโรงเรียนเรานี่
ถูกคำสาปเทวรูปแมวมาสินะ
เอ๊ะ ไปละเฮ้ย
เอาทำไมถึงรู้เรื่องคำสาปได้ล่ะ
あの空へ君と走り出そう。願い事全部叶えてあげる。
เนียนคุย รักน้องต้องมีเหมียว
あれやこれやと押し寄せて、いつの間にか日常グッバイ。あの手この手猫手助け、ぐるぐる回るトライアングル。うかうかしてられない、急がなきゃいけないって君への想いもそうなんだか空回りでついてないことも大きなチャンスになるかもしれない。君の笑顔が見れたならきっとにゃんとかなるって前を向けるよ。まさににゃんだろう。いつかこの手届きますように。願い事全部叶えてみせるよ。
เหมียวตัวที่ 6 Milk and Bitter and Sugar and Spice
ความแตกอย่างนั้นเหรอ
บอกแล้วไงครับว่าห้ามให้คนอื่นรู้ ถ้าลูกพี่ถ้าผู้หญิงคนนั้นต้องเจอเรื่องสวยๆไม่หยุดแน่
เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่เป็นไรแน่นะ
พรุ่งนี้จะลองไปคุยดูแล้วกัน
โอเพน
ฉันไปซื้อขนมปังแป๊บนึงนะ
เป็นอะไรนะคาเอเดะ
ตั้งแต่ที่ไปสวนสนุกก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
โห
นี่วางแผนอะไรอยู่อีกหรือเปล่าคะเนี่ย
อย่าพูดอะไรให้ฉันเสียหายแบบนั้นสิ
โอ้โหจุนเปคุงแอบสนใจสาวอื่นที่ไม่ใช่มิซุโนะด้วยเหรอแปลกนะเนี่ย
คราวนี้เป็นรุ่นน้องทำผม twintail เหรอ
ฉันน่ะชอบ twintail ที่สุดเลยล่ะนะ
อ๋อ
ตกใจหมด
จะฟังแล้วไม่ค่อยจะรื่นหูเท่าไหร่แต่เรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะช่วยเล่าให้มันละเอียดหน่อยจะได้ไหมฮะ ว่าไง
<laughs> ไม่ได้นะคานาโกะเวลาแบบนี้น่ะต้องถามอย่างอ่อนโยนเอาล่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับด้วยความยินดีเลย
ถามฮาริโกะแล้วก็ยังไม่ได้เรื่อง ทวินเทลก็มีอยู่บาตาไทย คงหาไม่เจอง่ายๆหรอกมั้ง
ก็คือว่า
ฮะ
รุ่นพี่คอสกะ ช่วยอ่านนี้ด้วยเถอะค่ะ
เจอระบาดนี่เชียวเหรอ แล้วนี่มัน จดหมายเหรอ อ๋อจริงสิฉันอยากจะถามเรื่องเมื่อวานอ้าวไม่อยู่แล้ว อะไรกันเนี่ยคริชิมะโคโตเนะผมไม่วายไปจดหมายท้าดวลอีกละมั้ง
ฉันแอบมองรุ่นพี่มานานแล้วค่ะ ฉันชอบรุ่นพี่มากๆเลย ถ้าไม่รังเกียจช่วยเข้ากับฉันด้วยเถอะนะคะ
ของจริงนี่
ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ ฉันน่าเกลียดนายที่สุดเลย
สารภาพแล้วหักอกต่อเลยอะไรกันเนี่ยเอาเดี๋ยวสิ จะ ฉันมีเรื่องอยากคุยด้วยเรื่องเมื่อวานน่ะ
ฉันเองก็มีเรื่องอยากคุยเหมือนกัน หลังเลิกเรียนมาที่วัดด้วยล่ะ รุ่นพี่โคซากะ
ถ้าทะเลาะกับเพศตรงข้าม ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายยอมก่อน จดไว้ให้ดีนะนี่อาจจะออกสอบ
คนเมื่อวานนี้ เกี่ยวข้องกันยังไงนะ คำสาปของเทวรูปแมวคืออะไรกันนะ
ทำไมมาจ้องเขม็งเลยล่ะ ยังไงก็ลองมาดูหน่อยละกัน
อ๋อลูกพี่
คืบหน้าอะไรมั่งไหม
ยังเลยอะ
โห ฟังภาษาของพวกเราออกจริง ๆ ด้วยเหรอเนี่ย
นัว
ฮะรู้จักกันเหรอฮะ
ก็ขนาดกินอาหารแมวจากกระป๋องเดียวกันนั่นแหละครับ
หน้าไม่มีราศีเลยนะ เจ้านายของคุณพี่เนียมที่นายชอบนักหนาเนี่ย
นัว
เป็นสาวปากมอมไม่เปลี่ยนเลยนะ มีคนที่โดนคำสาปอยู่จริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่เธอรู้ได้ยังไงน่ะเรื่องนั้น
เรื่องคำสาปนั่นเหรอ
ไง พูดเต็มปากเต็มคำเชียว
เพราะมองเห็นนะสิฉันมีสัมผัสวิญญาณดีกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว
เอ๊ะ
ตอนแรกก็ว่าจะเอาไปแฉให้นายโดนคำสาปเร็วๆอยู่หรอก แต่ถ้าตอบดีๆฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
คำตอบเหรอ
จากนี้ไปห้ามเข้าใกล้คอตอนแน่จังอีก
ฮะฮะ
อย่ามางงสิได้จดหมายรักแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะก็เธอให้มาเองนี่นา
แถมยังไอ้นี่อีก
เย้ย เอา ฮะ
วันที่โอเดียน X พบเนื้อคู่ของเราแล้ววันที่โอเดียน X คนคนนั้นสวยได้สุดยอดจริงๆเลยวันที่โอเดียน X รู้ชื่อกรุ๊ปเลือดกับวันเกิดแล้วรุ่นพี่คอสกะ วันที่โอเดียน X ได้จูงมือกับรุ่นพี่คอสกะเป็นครั้งแรกวันที่โอเดียน X ถูกรุ่นพี่คอสกะใช้กำลังบังคับว้ายเขียนต่อไปไม่ได้แล้ว
สาวช่างฝันเหรอ
นี่ in love กันอยู่ใช่ไหม
พูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ชอบเขาหรือเปล่าล่ะ
คนที่ฉันชอบคือมิโอ้ย
จ้อง
จ้อง
ไม่มีอะไร
คิดจะทำปากแข็งต่อสินะ
เมียวโอ้เมียว
เย้ย
อย่านึกว่าไม่รู้นะจุดอ่อนของนายน่ะ ฉันเค้นมาจากรุ่นพี่คลั่ง twintail ที่ดูต้องมาหมดแล้ว
ฮาริโกะ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นก่อนนะคุยกันก่อนนะคุยกันก่อน
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เยอะนี่กัน
เกี่ยวอะไรด้วย
ลุงฮัชิวฮัชิวฮัชิว
อุตส่าห์เชื่อมั่นว่าลูกพี่จะรักผมแท้ๆ
ฮัชิว ฮัชิว ไม่ไหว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 หน่อยจะเล่นกันแรงไปแล้วเนี่ย
ดูแล้วเหมือนเด็กทะเลาะกันเลย ฉันจะพูดอีกครั้งนะห้ามเข้าใกล้โคโตเนะจังอีก
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้คบกับเธอน่ะ
ฮะพูดอะไรนะ
อ๋อฮะ เย้ย
ฮะว่าไหว ตาป้า
ฉันเหรอ เย้ย คิริชิมะโคโตเนะมีสองคนเหรอ
ไม่เป็นไรนะคะรุ่นพี่โคสกะ
ฮะ
ไม่ใจร้ายไปเหรออาคาริจังโคโตเนะจังก็คือว่านี่ คิดอยู่แล้วว่ามันแปลกๆเพราะทุกคนที่ฉันชอบต่างเหินห่างฉันออกไปหมดเลย เป็นฝีมืออาคาริจังเองสินะ
นี่สินะแม่สาวช่างฝันที่ให้จดหมายเรา
ที่ฉันทำไปก็เพื่อโคโตเนะจังนะ
ส่วนนี้ก็แม่สาวพลังวิญญาณ รู้แล้วฝาแฝดนี่เองอะ
หัดแยกเรื่องดีกับไม่ดีซะมั่งสิ
เดนี่
ก็ เริ่มจากพ่อกับแม่แยกทางกันน่ะแล้วก็ต้องแยกจากธรรมะอีก ฉันไม่อยากที่จะเสียโคโตเนะจังไปอีกคนนี่นะ เจ้านาย
เจ้านาย
ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพี่สาวสินะ แต่ผู้เสียหายมันเป็นฉันนะ
ไม่รู้ด้วยแล้ว
อ๋อนี่ รอก่อนสิยังคุยเรื่องคำสาปไม่เสร็จเลยนะ
หัดดูบรรยากาศซะมั่งสิเจ้าบ้าโอ๊ย
อ๋อเย้ย
ทางลูกพี่ทางผู้หญิงคนนั้นต้องเจอเรื่องสวยๆไม่หยุดแน่
คำสาป ทั้งหมดเป็นเพราะเรา
ฮะ
ตายแน่ครับเราตายอย่างเขียดเลย
อาคาริจังเป็นอะไรไหม อาคาริจัง ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะหนูขอโทษนะ
เย้ย
รุ่นพี่คะ อ้าวตายจริงจุนเปคงเนี้ยนะทำผู้หญิงร้องไห้งั้นเหรอมันไม่ดีนะจ๊ะ
เมียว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 
จะเลิกเขียนไดอารี่เพ้อฝันไปสักพักนะคะจะเอานายออกจากรายชื่อเป้าหมายก่อนแล้วกันต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ลำบากค่ะ
ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ลำบาก
เออไม่หรอกไม่เป็นไรแล้ว
พวกเธอก็เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะ ไม่อยากให้ทั้งสองคนนั้นร้องไห้ใช่ไหม
ถ้าทามะยอมขอโทษฉันละก็นะ
จริงๆเลยคำสาปต้องถอนด้วยพลังของตัวเองเท่านั้นค่ะ แต่ฉันก็พร้อมจะช่วยเสมอนะคะ ถ้าโคโตเนะจังพูดแบบนั้นฉันก็จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง
เออขอบใจนะคนพี่เป็นเด็กดีจัง
นี่ไม่เหมือนที่คุยไว้ทีแรกนี่นะ แล้วไงแล้วไงวันนี้มันมีดีตรงไหนกันนะ
เจ็บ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 อ๋อ
ฉันน่ะ ชอบคนที่ดวงซวยสุดๆเลยล่ะค่ะ
คนพี่ก็อันตรายคือกัน
ตอนนี้ฉันหยุดเขียนไดอารี่เพ้อฝันแล้ว เพราะงั้นแต่ขอตาม stalking ต่อไปแทนจะได้ไหมคะ
ไม่ได้
นี่อาคาริจัง วิญญาณออกจากร่าง
ไม่มีบริการส่งถึงบ้านเลยเหรอ
อุตส่าห์เป็นวันหยุดทั้งที แทนที่จะมานอนอุตุสู้ออกไปทำตามคำขอของแมวจะดีกว่าไหม หืม
ถ้าไม่มีคนมาขวางแล้วก็ เฮ้ยฝันเกินตัวอีกแล้วเรา
พี่จุนเปมีแขกมาหาแน่
แขกกันเหรอ
เป็นผู้หญิงด้วยล่ะ
มิซุโนะ
สวัสดีค่ะ รุ่นพี่โคสกะ
เหงย
หน้าตาไม่ชอบใจแบบต้องๆเลย
อย่าเงย
ตายจริงคุณนายเห็นนั่นไหมคะ
โอ้ยเด็กสาวน่ารักทั้งสองคนแน่
ประมาทไม่ได้เลยนะเนี่ย
คืนนี้ต้องหุงข้าวแดงแล้วละมั้งนะ
ออกไปคุยกันข้างนอกกันเถอะ
อะไรเล่า
แล้วตกลงมาทำอะไรกันน่ะ
ก็มาคุยเรื่องคำสาปนะสิ จริงๆนะฉันก็ไม่ได้สนหรอก แต่โคโตเนะจังนะบอกว่าให้มาน่ะ
งั้นก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะ
แล้วรุ่นพี่น่ะไปโดนคำสาปเทวรูปแมวมาตอนไหนล่ะ ช่วยแมวไปได้กี่ตัวแล้ว
โดนสาปตอนเดือนกันยายน ช่วยแมวไปได้สัก20 ตัวละมั้ง
น้อยไปแล้ว
อย่าเอ๋ย
แค่ช่วยวันละตัวก็จบไปแล้วนี่มัวทำบ้าอะไรอยู่แล้วเนี่ย จริงๆเลยนะ
โดคูน่าฉันก็มีธุระที่ต้องทำนะบางทีก็ไม่มีอารมณ์เหมือนกันนั่นแหละ
รุ่นพี่อยากจะกลายเป็นแมวแล้วตายเหรอ จริงๆตายได้สักก็ดี
แล้วเธอน่ะไม่เป็นไรแน่เหรอคนที่รู้เรื่องคำสาปจะพลอยซวยไปด้วยนี่
เอ๊ะพวกเราได้ใช้วิชาปัดรังควานขั้นพื้นฐานได้ไม่โดนสาปหรอก
ปัดรังควานเหรอ
แต่ว่าไม่มีพลังมากพอที่จะปกป้องคนอื่นได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้คนอื่นรู้เด็ดขาดนะคะ
ถ้าพวกเธอไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะนะ
อ๋อ อย่ามาพูดบ้าๆนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนัวก็อยู่ด้วยลองถามว่ามีอะไรให้ช่วยดูไหมคะ น่า เคยอยู่ด้วยกันแท้ๆแต่กัดกันเรื่อยเลย
เคยอยู่ด้วยกันเหรอ
ตอนแรกพวกเราก็เป็นคนเก็บนัวมาเลี้ยงนะคะ ส่วนทามะพ่อเป็นคนเก็บมา
พ่อเหรอ ถ้าจะไม่ผิดเจ้านายของทามะคือ
คาบาเร่ครับรอดสุดๆ
พวกเธอเป็นลูกสาวของเจ้าอาวาสนั่นน่ะเหรอ
นั่นนี่หมายความว่าไงอะเป็นลูกสาวแล้วทำไมเหรอคะ
หน้าตาเหมือนแม่สินะ <coughs> แล้วไหนๆก็ไหนๆมีอะไรจะขอให้ช่วยบ้างไหมล่ะฮะ
ไม่มีหรอกฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนาย
จื๋ย
เหมียวเหมียว
หาฟังไม่ได้ยินเลยอะ
เหมียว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 
น่ารำคาญชะมัดรู้แล้วล่ะน่า
ดูธรรมดาจังเลยนะยิ่งกว่าที่คิดอีก
ก็เจ้าธรรมะนั่นแหละฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วด้วยฉันเป็นรุ่นพี่แท้ๆแต่ทำไมไม่เคารพกันเลยน่าโมโหสุดๆตัวเองมาอยู่ฟรีแท้ๆแต่ไม่คิดจะแทนคุณเลยไอ้แมวหน้าโง่
เมื่อกี้ก็บอกว่าไม่อยากคุยด้วยแต่เล่นจ้อไม่หยุดเลย
แต่ว่าใครหน้าโง่ฮะ
เอ้ย
หา
หนวดนั่นแหละทำไมไม่ทำตัวให้น่ารักกว่านี้เล่าลูกพี่ฝากบอกไว้นั่นที
หาฉันเนี่ยนะ
ขอโทษทีนะยะไม่ได้หน้าโง่แต่โง่ทั้งตัวเลยนี่นายน่ะฝากว่ามันทีสิ
ว่าไงนะ
รำคาญเลยพวกแมวบ้านี่
นั่นแหละโง่ที่สุดเลย
ว้ายก็คุยกันตรงๆสิเคยอยู่ด้วยกันมานี่นาถ้างั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อยสิ
ฉันต้องถูกปฏิบัติยังไงนายไม่มีทางรู้หรอก
หา
ตอนที่เจ้านายทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันน่ะ ทุกคนก็เอ็นดูชื่นชมฉัน แล้ววันหนึ่งหมอนั่นที่มอมแมมก็เดินโซเซเข้ามาในวัด เจ้านายที่มีจิตเมตตาเลยเก็บทามะมาชุบเลี้ยง ฉันเองก็พาทามะไปเดินดูให้ชินกับเมือง แต่ว่า พอนายท่านรู้ว่าทามะเป็นแมวสามสีหาตัวผู้ยากเท่านั้นแหละ
แมวสามสีตัวผู้นี่
นายท่านก็เอาแต่สนใจทามะอยู่ตัวเดียวเลย
อาหารแมวสุดหรูสำหรับทามะ
ขอด่วนเลยครับ
ที่นอนสุดหรูสำหรับทามะ
นุ่มจังเลย
ข้าไปเที่ยวคาบาเร่
ชีวิตฉันเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย
ต้นเหตุคือเจ้าอาวาสนี่นา แต่ว่าตอนนี้ก็หายเห่อแล้วนี่ คือดีกันได้แล้วล่ะน่า
กับเจ้าแมวถือตัวเนี่ยนะ ฉันน่ะนะที่แยกกันอยู่กับเจ้านั่นตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังไปติดเนียมซะอีก ยายแมวแก่ไวยทองนั่นมีดีอะไรกัน
ฮัดชิว
เจ้านี่มีใจให้ธรรมะนี่นา
เอาเถอะแต่ถ้าธามะยอมขอโทษฉันจะยอมคืนดีด้วยก็ได้นะ
ปากไม่ตรงกับใจเลยนะสุดท้ายก็อยากคืนดีไม่ใช่เหรอ
เมียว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 
แหมแล้วทำไมผมต้องเป็นฝ่ายขอโทษยายนั่นด้วยล่ะครับ
นายนี่มันหัวช้าชะมัดเลยหัดรู้ใจผู้หญิงซะมั่งสิ
เก็บไว้พูดกับตัวเองเถอะครับลูกพี่
นัวน่าหวังจะสนิทกับนายเหมือนเก่านะนั่นแหละใจจริงของเจ้านั่นแหละ
แต่ว่าจะทำยังไงให้สนิทล่ะครับ
ก็ไม่รู้สิไปเดินในเมืองด้วยกันก่อนไปจากนั้นก็ขอโทษซะ
ครับ
ดีมากเอาละฉันได้ข้อสรุปแล้ว เฮ้ย
แมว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 
รีบขอโทษซะสิแล้วก็ ช่วยเดินในที่คนเดินหน่อยได้ไหม
โคสกะคุงกับเด็กคนนั้น คุยเรื่องอะไรกันนะ
ฮะ ถนนเส้นนี้ที่เคยเดินกับนัวอยู่บ่อยๆนี่ ตอนที่เรายังไม่รู้เหนือรู้ใต้ นัวก็คอยนำทางเรานี่นะ
จริงๆ แล้วฉันก็รู้ว่านายมันก็แค่หัวรั้น
เจอแมวชื่อคุณพี่เนียมมาด้วยล่ะ ใจดีสุดๆเลยนะ คุณพี่เนียมนะ คุณพี่เนียมแบบนั้น คุณพี่เนียมแบบเนิน
อุ้ยหงุดหงิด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 ธรรมะบ้า
เจ้าตัวเจ้าตัวเจ้าตัว เฮ้ย หลบไปก่อนเถอะนัว
ธรรมะ
มันกลัวจริงๆด้วย ลูกพี่ช่วยผมด้วย เล่นมือถืออยู่เฉยเลยอะ
น้องเหมียวทั้งคู่ขอโทษนะ นี่เดี๋ยวเธอแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
มิซุโนะ
โคสกะคุง
ไม่อร่อยหรอก
มาเดินเล่นงั้นเหรอ
โคสกะคุงล่ะ
ลูกพี่ช่วยผมด้วยครับ ลูกพี่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
จะทำอะไรธรรมะนะ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว
ขอบใจมากนะนัว ถ้านัวไม่คอยอยู่ข้างฉันแล้วก็ ฉันคงซีแหงไปนานแล้ว
ธรรมะ
ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอที่นี่ คือว่าเมื่อตอนนั้นสนุกดีนะ คือว่า พูดก่อนเถอะ คือว่า
เด็กผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นน่ะ
เด็กผู้หญิงเหรอ
ที่พูดเรื่องคำสาปเทวรูปแมวอะไรนี่แหละ
เยอะ ได้ยินเหรอ
ได้ยินจ้ะ
แบบนี้มิซุโนะต้องซวยไปด้วยแน่ต้องรีบกลบเกลื่อนแล้ว คำสาปเทวรูปแมวใช่แล้วล่ะกลิ่นสาบกลิ่นสาบเทวรูปแมวจะมีกลิ่นสาบกระจายออกไป3 มิลลิเมตรต่อปีและรัศมีสั้นกว่าผมของตุ๊กตาอีกนะ
แบบนี้นี่เองเหรอจ๊ะ
รอดไปได้ให้เรา
แล้วตกลงเด็กผู้หญิงคนนั้นล่ะ
เอ๋
แค่เจอหมาก็จอดซะแล้วเหรอ แบบนี้ไม่มีทางเป็นชายชาตรีได้หรอกนะ
ว่าไงนะ หนัวนั่นแหละถ้าไม่ทำตัวให้น่ารักกว่านี้แล้วก็รับรองได้อยู่คานท้องนิเวศแน่เลย
จริง
นายไม่ต้องมาทำเป็นห่วงฉันเลยเป็นตัวผู้แท้ๆแต่บนอุบอิบยังกับตัวเมียเลย
ไม่ได้ยินเลย
นะ
ดกหูเฟยจะเงียบสักทีเธอไม่ได้ยินที่มิซุโนะพูดเลย
จริงๆเธอน่าสงสารจริงเลย
นัว นัว
อะไรแปลกๆ
หุบปาก
เออ ไม่พี่สุโนะคือเมื่อกี้
ขอโทษนะคะ
กาแล้วเจียว
รุ่นพี่เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ไอติมหน่อยมา
ขอโทษอย่างแรงเลยครับ
เอาเถอะ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เดินเล่นเนี่ย
เขตหนึ่งอยู่หนใดกันนะ ฮะ เออตายจริงถ้าเธอมีความสุขนะ
หน่อยแน่ขาใจจริงๆเลยถ้าไปถามฉันไปให้รู้เรื่องต้องคลั่งตายแน่ๆเลยจะอะไรกันนักกันหนานะกับอีแค่ twintail เนี่ยเอ๊ะ ใครเด้มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกจริงๆนะ
จะไม่มีอะไรได้ยังไงกันเล่า คาเอเดะ
คือว่านะโคสากะคุงเขา
ฮะ
โอ้ตั๋วเข้าหอศิลป์เลยครับ
ตั้งใจจะให้โคสกะน่ะถ้าได้เห็นสิ่งสวยงามหัวใจก็จะงามตามด้วยจะได้เป็นผู้ชายที่คู่ควรกับเคเดะไงล่ะ
ครับดูจากแผนที่น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ
เขตหนึ่งอยู่
ขอถามอะไรหน่อยสิครับ
ค่ะ
บ้านโคสกะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าครับ
โคสกะเหรอคะอ๋อถ้าเป็นจุนเปคุงแล้วก็เมื่อกี้น่าเห็นนั่งเล่นอยู่กับสาว twintail ที่สวนอยู่นะคะ
เอ๋
เมื่อวานก็เห็นไปปลุกปล้ำจนเด็กสาวร้องไห้อยู่ข้างทางแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ เป็นวัยที่จะสนใจเรือนร่างผู้หญิงตอนนี้ก็คืนดีกันแล้วด้วยไปก่อนนะคะเขตหนึ่งให้ไปไหนกันนะ ไอติมเลอะแก้มแล้วนะ
จุนเป้
โอ้ยเดี๋ยวสิทำอะไรรุ่นพี่นะ
ยอดไปเลย
ที่ตะคอกเพราะฉันไม่ได้ยินเสียงของมิซึโนะก็เลยตะคอกใส่แมวไปนะเส
อ๋อแบบนี้เองเหรอ ขอโทษนะจ๊ะฉันตกใจไปเองนะ
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ
แล้วไปสองคนนั่นล่ะ
โอ้ อะไรจะ symmetry เช่นนี้มาสิพี่สาวจะเอ็นดูหนูๆเองนะ
ไม่ละเกรงใจอะค่ะเป็นคนอันตรายจัง
เป็นลูกสาวเจ้าอาวาสวัดโชฟุคุน่ะจริงๆก็เป็นแค่ รุ่นน้องเท่านั้นแหละ
อ๋องั้นเหรอ
ถ้ามันไม่วุ่นวายไปกว่านี้ก็คงจะดีสิ
โอ้ my god pineapple เจอของหวานสำหรับวันนี้แล้ว
งำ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 
夏の風きらめく街に逃げ水追いかけるあなたの姿、深呼吸して追いかけるけど小さく消えてゆく背中にそっとつぶやいた。眠れない夜に目を閉じて思い描く未来には二人の笑顔それ以外もう見えない。こんなに切ない気持ち気づいてくれなくても心にそっと願うだけ。明日になれば叶うはず。すれ違った瞬間に笑いかけてくれたね。それだけで胸が熱い。幸せだから幸せだからストロベリー。
แก๊กซ่าหาเหมียว
ว่าแต่ปัดรังควานคืออะไรเหรอ ฉันไม่ค่อยได้เล่นเกมก็เลยไม่รู้เรื่องอะนะ
คิดว่าเป็นแบบนี้นะเมียว
ขบวนการปัดรังควานโชกุคุไฟ ปัดรังควานเรด
ปัดรังควานบลู
ปัดรังควานไวท์
ปัดรังควานแบล็คปัดรังควานแบล็คทู เตรียมตัวตายได้แล้วเมกาหุ่นเทวรูป
อ๋อหมดเวลาแล้ว
น้ำมันปฏิบัติการแล้ว
งานตอนต่อไปของเนียนคอย
ลูกพี่รีบมาว่าจะไปเที่ยวเคียวโตนี่นะงั้นผมฝากพี่มาสาไปหน่อยนะ
ขอฉันตามกลับบ้านเกิดไปด้วยนะ
ทัศนศึกษา3 คืน 4 วันเป็นอิสระแล้วเราเป็นงั้นได้ก็ดีสิ
นี่จุนเป วันนี้ไปเดินกับฉันไหมล่ะ ไปกันหลายคนยิ่งหนุกนะ ใช่ไหมใครเดะ
ไปกันเถอะโคสกะคุง
ตอนต่อไปของเนียนค่อยเหมียวตัวที่7จะรอจนกว่าจะมืดนะหัวใจ
ดีละต้องใช้โอกาสนี้ตีสนิทกับมิซุโนะให้ได้